Rug. I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo in a
สวัสดีครับ ผมนายธนากรเสริฐภูเขียว นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ หนึ่ง จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการประเมินและส่งเสริมพัฒนาการของเด็กกลุ่มเสี่ยง ดี เอ ไอ เอ็ม และคู่มือการเฝ้าระวังและการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ดี เอส พี เอ็ม ครับ ในส่วนของ เอส พี เอ็ม นะครับ ก็คือการประเมินของเด็กในกลุ่มปกติครับ และ ดี เอ ไอ เอ็ม อยู่ในกลุ่มที่มีน้ำหนักแรกคลอดน้อยกว่า สองพันห้าร้อย กรัมครับ หรือว่าเด็กที่มีสภาวะขาดออกซิเจนขณะคลอดครับผม ดี เอ ไอ เอ็ม ร่วมกับการตรวจร่างกายโดยประเมิน Neuro Developmental Assessment ครับ ประเมินวัยที่ตัดตามอายุจริงถึง สอง ปีนะครับ หลังจากอายุ สอง ปี เราจะใช้ข้อทดสอบเดียวกันกับ ดี เอส พี เอ็ม และในช่วงอายุที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ คืออายุ สิบแปด เดือนครับ เพราะฉะนั้นข้อทดสอบจะเหมือนกันกับ ดี เอส พี เอ็ม และ ดี เอ ไอ เอ็ม ครับผม ทักษะในช่วง สิบแปด เดือนนะครับ ในส่วนแรกคือการพัฒนาทางด้านการเคลื่อนไหวครับ ทักษะที่หนึ่ง กระโดดข้ามเชือกไปข้างหน้าครับผม อุปกรณ์ที่เราจะใช้คือเชือกครับ การประเมินและการเฝ้าระวังนะครับ วางเชือกเป็นเส้นตรงบนพื้นหน้าตัวเด็กครับผม สอง กระโดดข้ามเชือกที่อยู่ที่วางอยู่บนพื้นให้เด็กดูและบอกว่าให้เด็กทำตามครับ วิธีฝึกทักษะนะครับ กระโดดเชือกอยู่กับที่ให้เด็กดูครับ แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองหรือเด็กควรระมัดระวังไม่ให้เด็กนะครับ ได้รับอันตรายในการฝึกทักษะในการกระโดดเชือกไปข้างหน้าครับ ที่สองนะครับผมคือขว้างลูกบอลขนาดเล็กโดยยกมือขึ้นเหนือศีรษะนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้คือลูกยาง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ เจ็ดเซนติเมตรครับผม วิธีการประเมินและวิธีการเฝ้าระวังนะครับ ขว้างลูกยางให้เด็กดูครับ โดยจับลูกยางด้วยมือข้างเดียวนะครับ ยกเหนือศีรษะนะครับผมและขว้างไปข้างหน้าครับ และวิธีฝึกทักษะนะครับผม ขว้างลูกบอลให้เด็กดูนะครับ โดยยกมือขึ้นเหนือศีรษะขว้างไปด้านหน้าครับผม และให้เด็กนะครับ อยู่ในท่าที่มั่นคงครับ จับมือเด็กข้างที่ถนัด ให้เด็กถือลูกบอลในข้างที่เด็กถนัดนะครับ และยกลูกบอลขึ้นเหนือศีรษะและขว้างไปด้านหน้าครับผม เป็นการพัฒนาทางด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญานะครับผม ทักษะที่หนึ่งนะครับ คือต่อก้อนไม้ที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ขึ้นเป็นหอสูงจำนวน แปด ก้อนนะครับผม อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือ ลูกบาศก์สี่เหลี่ยมจำนวน แปด ก้อนครับผม วิธีการประเมินและเฝ้าระวังนะครับ หนึ่ง ให้เด็กอยู่ในท่าที่ถนัดนะครับ สอง วางก้อนไม้สี่เหลี่ยม แปด ก้อนนะครับ ไว้ข้างหน้าเด็กนะครับ และให้เด็กลองต่อดูครับ และวิธีการฝึกทักษะนะครับ ใช้อุปใช้วัสดุที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เช่น ก้อนไม้ กล่องสบู่ วางต่อกัน ให้เด็กลองฝึกวางต่อกันครับผมครับ คือการยื่นวัตถุให้ผู้ทดสอบหนึ่งชิ้นตามคำบอกครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้คือกล่องขนาดเล็กหรือว่ากล่องสี่เหลี่ยมครับผม วิธีการเฝ้าระวังนะครับ คือวางกล่องลูกบาศก์สี่เหลี่ยมนะครับ ให้เด็กข้างหน้านะครับ แล้วก็แบมือไว้ตรงหน้าเด็กแล้วพูดว่าหยิบครับผม และทักษะการฝึกนะครับ วางวัตถุชนิดเดียวกันนะครับ อย่างเช่น กล่องขนาดเล็กสามกล่องนะครับ วางไว้หน้าเด็กนะครับผม และพูดว่าหยิบกล่องนี้ขึ้นมานะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นการพัฒนาทางด้านเข้าใจภาษานะครับ คือให้เด็กนะครับสนใจฟังนิทานได้เป็นเวลา ห้า นาทีนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ คือหนังสือนิทานครับ ที่มีภาพประกอบนะครับผม และมีคำบรรยายครับ ทักษะที่สองนะครับ วางวัตถุไว้ข้างบนและข้างใต้ ตามคำบอกครับผม โดยอุปกรณ์นะครับ คือกล่องขนาดเล็กครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการพัฒนาทางด้านการใช้ภาษาครับผม ทักษะที่เราจะใช้ทดสอบนะครับ คือการใช้คำพูดอย่างน้อยติดต่อกันอย่างน้อยสองคำครับ โดยใช้คำกริยาอย่างน้อย และถูกต้องครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ คือตุ๊กตาครับ และทักษะสุดท้ายนะครับ คือการพัฒนาทางด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคมครับ ทักษะแรกนะครับ คือการร้องเพลงได้เป็นบางคำหรือคอตามจังหวะครับ ทักษะที่สองนะครับ คือเด็กต้องรู้จักรอให้ถึงรอบในเวลาเล่นของตนเองนะครับ โดยมีผู้ใหญ่คอยบอกครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ คือก้อนไม้จำนวนสี่ก้อนครับ แล้วก็ถ้วยสำหรับใส่ก้อนไม้ครับ และทั้งหมดนะครับ คือทักษะวิธีการประเมินและการเฝ้าระวังและฝึกทักษะของเด็กอายุ สิบแปด เดือนครับ ในการทดสอบทั้ง ดี เอส พี เอ็ม และ ดี เอส เอ เอ็ม นะครับ จะใช้ข้อทดสอบแบบเดียวกัน ดังนั้นจึงจะไม่แตกต่างกันครับ ขอบคุณครับ
I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo.